Mister T Football สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ในนัดที่ สิบสาม นะครับผม นัดที่ สิบสาม นี้นะครับ จะมีคู่ดาร์บี้แมตช์อยู่ หนึ่ง คู่นะครับ จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ คู่แรกที่จะเปิดหัวในนัดที่ สิบสาม นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างไบรตันครับ รับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันเตะกันตีสามของค่ำคืนวันนี้ครับ คือคืนวันศุกร์หรือว่าเช้าวันเสาร์นั่นเองนะครับไบรตันครับตอนนี้อยู่ที่ ห้า ของตาราง รับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันที่สุดท้ายของตารางครับเซาท์แฮมป์ตันนัดที่แล้วครับ เล่นเอาลิเวอร์พูลทีมแล้วของผมเนี่ยเกือบตายเลยครับผมต่อไปนะครับคู่สี่ทุ่มครับวูฟแฮมป์ตันครับรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับวูฟแฮมป์ตันปีนี้โชว์ฟอร์มไม่ดีครับแต่บอร์นมัธครับโชว์ฟอร์มได้อยู่ในระดับมาตรฐานของตนเองครับผมคู่สี่ทุ่มคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลคริสตัลพาเลซปีนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คริสตัลพาเลซอยู่อันดับรองสุดท้ายของตารางครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลครับนัดที่แล้วนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มไม่ดีครับเพราะว่าเปิดบ้านพ่ายให้กับเวสต์แฮมครับขุนค้อนศูนย์ประตูต่อสอง คู่สี่ทุ่มคู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านพบกับอิปสวิชทาวน์นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับปีนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้เกินคาดมากๆครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด ของตารางครับ ส่วนอิปสวิชทาวน์ครับตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด ของตาราง คู่สี่ทุ่มคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้ของคนไทยแล้วนั่นเองครับเบรนท์ฟอร์ดครับปีนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับกับเลสเตอร์อยู่ที่ สิบหก ตอนนี้ครับคู่นี้ถือว่าสูสีดูดีมากๆเลยนะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันเสาร์ครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮม รับการเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยคู่นี้อาร์เซนอลครับตอนนี้อยู่ที่ สี่ ของตารางนะครับผม ต้องไปเยือนที่ สิบสี่ ของตารางครับอย่างเวสต์แฮมอาร์เซนอลครับนัดนี้จำเป็นต้องชนะนะครับเพื่อจะทำแต้มจี้กับด้านบนๆหรือว่าพวกจ่าฝูงพวกรองจ่าฝูงให้มากที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นผลดีที่สุดของอาร์เซนอลนะครับ ไปดูวันอาทิตย์กันบ้างนะครับวันอาทิตย์นะครับคู่แรกเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นเชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ก็น่าดูเอามากๆครับเชลซีตอนนี้นะครับ เชลซีตอนนี้อยู่ที่ สาม ของตารางครับกับแอสตันวิลล่าอยู่ที่ แปด ของตารางครับแอสตันวิลล่าช่วงต้นฤดูกาลครับประมาณ สองสาม นัดแรกเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับแต่ว่าหลังๆ สองสาม นัดเนี่ยเริ่มแพ้แล้วครับส่วนเชลซีนะครับตอนนี้ ระบบกับแผนเนี่ยกำลังเริ่มปรับตัวเริ่มจูนเข้าหากันได้ครับตอนนี้ทำผลงานได้ดีครับอยู่ที่ สาม ของตารางนะครับ คู่ต่อไปครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมครับสเปอร์นัดที่แล้วนี่ครับโชว์ฟอร์มได้ผิดคาดครับในการบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับอันนี้เป็นผลที่เกินคาดครับสำหรับสเปอร์ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมครับฟูลแลมตอนนี้อยู่ที่ เก้า ของตารางถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรครับสำหรับฟูลแลมคู่ต่อไปนะครับ อโมริมครับ อโมริมโค้ชใหม่ของแมนยูนะครับอันนี้จะเป็นนัดที่สองของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องทำศึกนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันปีนี้ก็ถือว่ายังฟอร์มไม่ดีเหมือนทุกปีนะครับผมตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่สิบห้าของตารางครับต้องออกไปเยือนครับ manchesterunited ครับที่สิบสองของตารางครับไม่ต่างกันสามลำดับเองเท่านั้นนะแต่แมนยูตอนนี้เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับอะไรๆก็อาจจะดีขึ้นนักเตะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับและเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันครับนัดนี้แมนยูน่าจะไม่ยากครับสำหรับแมนยูคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับอันนี้จะเป็นคู่ดาร์บี้แมตช์ที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับเวลาห้าทุ่มตรงครับลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นที่หนึ่งของตารางครับส่วนแมนซิตี้เป็นที่สองของตารางลิเวอร์พูลครับนัดที่แล้วครับบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับเกือบเอาตัวไม่รอดครับโดยได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับยิงสองประตู ช่วยให้ลิเวอร์พูลครับคว้าชัยออกจากเซาท์แฮมป์ตันมาได้ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองส่วนแมนซิตี้ครับช่วงนี้ครับถือว่าฟอร์มย่ำแย่เอามากๆเลยครับเป๊ป แพ้ห้านัดรวดครับส่วนนัดล่าสุดไปเสมอกับเฟเยนูร์ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสามประตูต่อสามนำไปก่อน สามศูนย์ แต่สุดท้ายโดนเฟเยนูร์ดตีเสมอได้สามประตูต่อสามนะครับตอนนี้เป๊ปไม่ชนะใครมาแล้วถึงหกนัดนะครับส่วนนะครับผมส่วนในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด เปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า แมนซิตี้แพ้คาบ้านไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สิบสามนะครับผมว่าใครเจอใครกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สิบสามนะครับผมของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลจะคว้าชัยในบ้านได้หรือไม่ครับถ้าคว้าชัยได้ทีมรักของผมก็จะทิ้งห่างแมนซิตี้เนี่ยเป็นสิบเอ็ดคะแนน ส่วนอาร์เซนอลจะจี้ตามแมนซิตี้มาได้หรือเปล่าครับถ้าแมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลชนะอันนี้มันเลยทีนี้ครับที่หนึ่ง สอง สาม น่าจะลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวครับคอยติดตามชมกันครับว่าคู่ไหนผลจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ Mr.T FOOTBALL ลาไปก่อนสวัสดีครับ